ผมทำผิดใช่ไหม ที่รักคุณ ขอโทษอีกครั้ง ขอโทษจริงๆที่ผมบอกว่ารัก ที่พูดไป ลืมได้ไหม ไม่เคยคิดว่าคุณจะเกลียดผม
เมื่อคุณนั้นไม่รัก ผมก็ควรจะไป ให้ไกล ตอนนี้ เลย ทั้งชีวิตที่เหลือ จะไม่ไปคุ้นเคยกับใคร ให้มากมายอย่างนี้
ก็เลยต้องถอนตัว ถอนตัว
ทั้งที่ยังรัก แต่ทำได้แค่ทำใจ
ก็เลยต้องถอนตัว และถอนใจ
ที่ให้ความรักไป เธอไม่เคยจะเลี้ยวแล สักนิดเลย
ท่าทางที่เมินเฉย ผมซึ้งใจ เมื่อกล้าบอกรัก ก็ยินดีกับสิ่งที่ได้มาไม่ต้องห่วงหรอกนะ หากพบกัน จะไม่ยิ้มจะไม่ทักไม่ทำให้คุณต้องอายใคร
เมื่อคุณนั้นไม่รัก ผมก็ควรจะไป ให้ไกล ตอนนี้ เลย ทั้งชีวิตที่เหลือ จะไม่ไปคุ้นเคยกับใคร ให้มากมายอย่างนี้
เลยต้องถอนตัว ถอนตัว
ทั้งที่ยังรัก แต่ทำได้แค่ทำใจ
ก็เลยต้องถอนตัว และถอนใจ
ที่ให้ความรักไป เธอไม่เคยจะเลี้ยวแล สักนิดเลย
ก็เลยต้องถอนตัว ถอนตัว
ทั้งที่ยังรัก แต่ทำได้แค่ทำใจ
และต้องถอนตัว และถอนใจ
ที่ให้ความรักไป เธอไม่เคยเลี้ยวแล สักนิดเลย
ทั้งที่ยังรักแต่ก็คงต้องจำใจ ไปจากเธอ
ว้าวดีใจฮะ เพลงนี้ แต่เนื้อเพลงนี้มันโดนใจนะ
ขอบคุณนะครับ ผมก็ไม่นึกนะฮะว่าเพลงช้าๆของเบิร์ดกับฮาร์ทจะนะฮะจะทำให้ทุกคน คึกคักนะครับก็ขอบคุณมากนะฮะ
เหตุผลที่จริงๆแล้วคุยเยอะเนี่ยเพราะธรรมดาแล้วไปเล่นที่ไหนเล่นเพลงช้ามากเนี่ยนะฮะภายในเพลงนี้500
ตัวเรา
ก็เลยต้องคุยไปด้วย
มีเพลงช้าอีกเพลงนะครับที่คุณเบิร์ดแต่งไว้แล้วก็ฮิตมากนะฮะเวลาฝนตกคนดีเจจะชอบเล่น เพลงนี้ก็มีเบื้องหลังนะครับ คุณเบิร์ดแต่งเพลงต่อไปเนี่ยนะฮะชื่อเพลงฝนเนี่ยตอนที่เขาไปเที่ยวเกาะเสม็ดจังหวัดระยอง นะเพียงเพราะว่าเชื่อคำขวัญที่ผมบอกกับเบิร์ดไปว่าไปเสม็ดเสร็จทุกราย
ใช่
คือเขาเชื่อจริงๆว่าไปแล้วจะต้องเสร็จก็เลยไปเสม็ดนะฮะแต่สุดท้ายไปเสม็ดแต่กลับมาเสร็จแถวห้วยขวางนะฮะ
ไม่รู้ มือ
ไปคุยกันไม่รู้เรื่องมาลงเอยที่ห้วยขวางได้นะฮะ
ไปเสม็ดแล้วเสร็จมือ ได้ ก็เดี๋ยวร้องให้ฟังครับ
ป้าอ้อเนี่ยฮะต้อง โหต้องมี เอ๊ะตกลงวันนี้ ผมเห็นมีน้ำช้างแล้วนี่ไฮเนเก้นคนละค่ายเอ้ยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อไฮเนเก้น
ไฮเนเก้น
แล้วนายกินได้ทุกแบรนด์อยู่แล้วนะ
ถูกต้อง
ครับชอบอะไรที่ฟรีกินได้หมด
ช่วยร้องนะครับ อยากจะลืม ใครสักคน เมื่อหยาดฝนพรางพรมพริ้ว สายน้ำที่ร่วงหล่น ปนเคล้าหยาดน้ำตา ไปคิดถึงครา แรกที่เราพบกัน ช่วยกันร้องนะครับผม สุขที่หาดสีทอง นำเราสองให้ปองรักกัน ฟ้าคำรามเธอกลัว ตัวของเราหนาวสั่น เสี้ยวดวงตาสัมพันธ์ อบอุ่นพลันสองเรา ความรักเราเคยสดชื่น แล้วยายแปรเป็นอื่น เหลือแต่ความคืนคมระทมเมื่อลมพายุหอบฝนมา เธอไม่ยอม บอกเหตุผลใดๆปล่อยฉันไว้กลางฝน มาบัดนี้ยามฟ้าสีมน ราวกับดนให้ตรงหรือใจ รู้เป็นเพียงอากาศ แต่ไม่อาจห้ามใจ อยากมีเธอชิดใกล้ แต่เธอคงไม่คืน ความรักเราเคยสดชื่น แล้วยายแปรเป็นอื่น เหลือแต่ความคืนคมระทมเมื่อลมพายุหอบฝน มา เธอไม่ยอม บอกเหตุผลใดๆปล่อยฉันไว้กลางฝน อยากจะลืมใครสักคน เมื่อหยาดฝนพราวพรมพริ้วมา สายน้ำที่ร่วงหล่น ปนเคล้าหยาดน้ำตา ไปคิดถึงคราว ที่เธอลาฉันไป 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 อ้าวขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณครับ
รู้สึกดีที่ทุกคนร้องไปด้วยด้วยกันครับผมรู้สึกดีมากๆขอบคุณมากครับผมขอบคุณสำหรับความกรุณาที่ให้ผมกับฮาร์ทนะครับผม มีเพลงอะไรที่ยังไม่เล่น
เราจะเล่นเพลง
รอรักเป็นเพลงสุดท้ายไหม
รอรักนะโอเคครับรอรักนะครับเดี๋ยวเราจะ เล่นรอรักให้ฟังเชิญเลยครับน้องฟลุ๊ก